Beno Proflex เครื่องเนี้ยก็อยู่กับเรามาปีกว่าแล้ว อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะใช้ประมาณสัก 3-4 ครั้ง ถือว่าเป็นเครื่องที่คุ้มค่าเครื่องหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ อย่างแรกเลยเครื่องเนี้ยแค่ตั้งอยู่ในบ้านก็เท่แล้ว วางเอาไว้หล่อๆประหนึ่งของแต่งบ้าน การใช้งานเนี่ยปัจจุบันก็ปกติดี แต่อุปกรณ์เสริมที่ใช้กับเครื่องเนี่ยงอกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ตัวเครื่องเป็นสีดำด้าน เวลาถ่ายคลิปออกมาก็สวยด้วยนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เราจะเอาไว้สกัดช็อตชงเป็นกาแฟผลไม้ หรือผสมกับไซรัปโซดารสชาติต่างๆ แล้วการสกัดช็อตกาแฟของเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะได้รสชาติตามที่เราต้องการ ใช้งานได้ง่าย ตอนนี้ลูกเราก็หัดใช้งานอยู่เหมือนกัน ถ้าถามว่ามือใหม่เนี่ยเหมาะกับเครื่องนี้ไหมก็ต้องตอบว่าเหมาะนะเพื่อนๆ เพราะตัวเครื่องเนี่ยก็มีเครื่องบดติดมาให้ในตัว การปรับระดับความละเอียดของเมล็ดกาแฟก็ทำได้ง่าย และถ้าเพื่อนๆชอบกินกาแฟร้อนใส่นมพวกลาเต้คาปูชิโน่เนี่ยก้าน steam ที่ติดมากับเครื่องเนี่ยก็เป็นก้านใหญ่ ตีฟองนมละเอียดใช้งานได้ดีอยู่นะเพื่อนๆ แต่เราเนี่ยเป็นสายกาแฟเย็นชอบกินกับน้ำแข็งชอบกินกับน้ำผลไม้ ถ้าใครที่กำลังมองหาเครื่องชงกาแฟที่หน้าตาดี สีดำใช้งานง่าย ก็ลองเปิดใจรับน้องคนนี้มาตั้งไว้ที่บ้านได้นะ